คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำน้องๆหนูๆนะครับ
โอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กับผมนะ ล่องโตเซียส ใครที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์ก็กด subscribe กดแชร์ผมด้วยแล้วกันนะ วันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลา bonus time นะเพื่อน bonus time ก็คือกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนะและก็ยังมีเพื่อนๆในกลุ่มคอยแชร์เกมแตกมาให้เราดูหลากหลายเกม นะใครสนใจก็เข้ากลุ่ม bonus time ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยเพื่อนๆนะจะเพิ่มอัตราการแตกของแต่ละเกมนั้นเพื่อน แล้วก็เรายังพูดคุยกันในกลุ่มกันได้เยอะแยะเลยนะก็แบบอยากเป็นครอบครัวเดียวกันก็ ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะเพื่อนก็อยากจะบอกว่า ยูทใหม่ฝากเข้ามา300 บาทครั้งแรกนะเพื่อนก็ เพื่อนๆต้องเข้าใจนะว่าเอา300แรกเนี่ยฝากปุ๊บแล้วส่งสลิปมาให้ทางแอดมินเนี่ยเขาก็จะส่งกลุ่มวัฒนธรรมให้เข้านะเพื่อนและ300 บาทนั้นน่ะเราก็ยังจะเอาไปเล่นเกม ใน PG หรือว่าแล้วแต่ เขาเรียกว่า แล้วแต่ค่ายนะเพื่อน ใครสนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้กันนะเพื่อนๆวันนี้ก็จะมาเล่นเกมกัญนิชานั้นเพื่อน เห็นเพื่อนๆในกลุ่มเขาแตกกันมาเยอะแยะมากมายหลากหลาย คนเลยนะเพื่อนผมก็จะเลยลองมาตามดูนะวันนี้ ก็จะเอาทุนมา66 บาทนะ ก็ มาถึงก็ขอเริ่มที่เป็นหนึ่งก่อนก็ได้เพื่อนๆเอาโอ้ไม่ถึงนี่หว่าเพื่อนนะมาถึงก็ ขอปั่นเองก่อนละกันนะเพื่อนขอปั่นเองก็ก่อน ขอปั่นเองก่อนละกันนะหมุนไปเรื่อยเพื่อนอย่าไปหวั่นอย่าไปรีบอย่าไปร้อนเล่นพวกนี้ต้องใจเย็นๆนะเพื่อนอย่าไปใจร้อนอย่าไปอัดเบ็ดหนัก อย่าเลยไม่แนะนำนะเพื่อนอันนั้นไม่แนะนำเลยก็คือถ้าเกิดมาถึงเราอัดเบ็ดหนักมัน จะดูดเรานะเข้าใจด้วยนะเพื่อนแต่ถ้าเกิดเรามาถึง เรามีทุนน้อยๆเนี่ยนะก็มาถึงก็ขอเริ่มที่เบ็ดหนึ่งนะเพื่อนแล้วก็กดเองอย่าเพิ่งไปเปิดเทอร์โบหรืออย่าเพิ่งไปอัตโนหมุนนะเพื่อนมันแล้วแต่เกมด้วยนะมันแล้วแต่เทคนิคอ่ะนะ หมุนเองไปสักพักก่อนนะเพื่อนก็นี่ไงมาถึงก็จะเอาเลยเหรอ มาถึงก็จะเข้าเอ้ยหยุดสวยงาม เป็นไงเพื่อน เป็นไงแต่ไม่รู้ว่าจะแจกหรือเปล่านะเข้าฟรีอย่างเงี้ย คือแบบถ้าเกิดมันเข้าฟรีต้นเกมนี่คือแบบ เท่าที่ผมได้มามันคือเกลือเพื่อนนะ เท่าที่ผมได้มานี่คือเกลือ แต่ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดเราบวกเยอะๆเนี่ย เดี๋ยววันนี้ผมจะ ซื้อฟรีให้ดูนะเพื่อน เดี๋ยวจะซื้อฟรีให้นะวันนี้ และดอกนี้ไงมาดิมาเรื่อยๆโอ้โหได้5 บาทเองเพื่อนดูดิเป็นไงผมบอกแล้วว่ามันเกลือถ้าเข้าฟรีอย่างเงี้ยนะแบบว่าต้นเกมแล้วมันเข้าฟรีคือแบบว่าเกลือมากเป็นไง bet หนึ่งแจกยังไม่ถึง10 บาท9 บาท 90 สตางค์ก็เกือบ10 บาทไอ้เหี้ย คือแบบ โอ้ไม่เอาไม่พูดไม่ด่าถ้าผมด่าเยอะเกินไปหรือว่าพูดไม่เข้าหูใครหรือพูดผิดใน การตรงไหนก็ขอโทษนะตรงนี้ด้วยละกันนะเพื่อนก็ขอโทษจริงๆนะ ก็บางทีมันแบบมันอินเกินนะเพื่อนก็ต้องเข้าใจผมด้วยละกัน แตกนอกยังอายอ่ะ ดูดิ แตกนอกยังดีกว่าข้างในเพื่อนดู ดูเอาเองโอ้โหยัดไม่ กูไม่อยากจะด่านะ โอ้โห33 บาทมาแล้ว เป็นไงกำไรมา100 กว่าบาทแล้ว มาเรา คือแบบว่าถ้าเกิดกำไรเราเริ่มมาอย่างเงี้ยเริ่มมาเราก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน step นะเปลี่ยน step ในการเล่นนะเพื่อน ก็เดี๋ยวอาจจะเพิ่ม bet ไม่ก็อัตโนหมุนเดี๋ยวดูสถานการณ์แป๊บหนึ่งนะ อีกฝั่งของพระจันทร์ตอนนี้ เพื่อนๆผมลืมอย่างหนึ่งมีคนคอมเมนต์มาว่า ผมพูดเยอะเกินไปนะ ถ้าพูดไม่เยอะจะน่าดูนี่อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมอาจจะแบบว่า อาจจะพูดน้อยๆหน่อยนะ แต่ว่า มันก็ไม่ได้อะมันสไตล์ผมอ่ะเพื่อน นะ แต่เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะเพื่อน <laughs> ลองแบบพูดน้อยๆนิดๆหน่อยแบบว่าไม่ต้องเยอะนะเพื่อนก็ ถ้าใครไม่ชอบก็เตะได้ชมได้นะ เดี๋ยวจะปรับปรุงให้นะแต่ถ้าเกิดด่ามาผมก็ด่ากลับเด้อนะเพื่อนๆโอเค และดอกนี้ได้มา76 บาทครับพี่ๆ กำไรยังไม่ถึง200อย่าเพิ่งไปเพิ่ม bet นะแต่ถ้าเกิดใครเอาทุนมาสัก300-400เนี่ย ก็อัด bet ได้นะอัดมันจะเพิ่มอัตราการแตกแหละเพื่อนๆเข้าใจนะถ้าเกิดเติม300 บาทขึ้นมานะก็เร็งใต้คอมเมนต์แรกได้เลยใครอยากเล่นหรือใครอยากเข้ากลุ่ม Bonus Time นะเพื่อนแต่ถ้าเกิดใครเติมมา300 บาทแล้วอ่ะเราต้อง ถ้าเกิดไม่ใช่ ถ้าเกิดใครเติม299 บาทนะ ก็คือแบบอีก1 บาทอ่ะ จะได้เข้ากลุ่ม Bonus Time อ่ะ แต่มันเสียสิทธิ์ไปแล้วอ่ะเพื่อนเข้าใจป่ะ นะ แต่ถ้าเกิดเราฝาก300 บาทครั้งแรกมาเนี่ย ก็จะได้เข้ากลุ่ม Bonus Time ถาวรไปเลยแล้วก็ฟรีด้วย มันก็เหมือนฟรีอ่ะเพื่อน ก็คือแบบ300เนี้ยเรายังเอาไปเล่นเกมค่ายๆอื่นกันอีกได้นะ นะเพื่อน ก็ประมาณนี้นะเพื่อน โอเค โอเค Are you ready? บะเอเอเอ มาดิดอกนี้ยังไงสวยงาม และการนิชามาต่ออีก1 บาท และดอกนี้ยังไงได้มาอีกเท่าไหร่20 บาทเพื่อน โอ้โห มากำไรมา200กว่าบาทแล้วมา ก็ bet หกไปเลย bet 6เพื่อนๆไม่ได้ bet 6นะ ก็ขอสัก10หมุนแล้วก็เปิดเทอร์โบหน่อยนะเพื่อนขอสัก10หมุนแล้วเปิดเทอร์โบไปอีก1ทีนะ อยากรู้ว่ามันจะ ปุงปังปะลังปังปุงหรือเปล่านะเพื่อน แล้วดอกนี้ไงโอ้โหอีบังมาว่ะ และเจมาต่อกับ10สวยงาม การนิชามาลูกสวยงาม ไอ้กูไม่อยากจะด่าวันเพื่อน โอ้โห ผมไม่อยากจะด่าเพื่อน โอ้โห แต่มันแบบ มันชินไปแล้วอ่ะเพื่อน ไอ้เหี้ย มาดิ 1,343 บาท เป็นไง ดอกเดียวนัดเดียวลูกออกจากกระบอกปลายปืนเลยเพื่อน โอ้โห โอ้ย สุดยอด มา ขอซื้อฟรี โอ้ย เป็น10เลยเปล่าเพื่อน อย่าไปหวั่น กำไรมา1,000 กว่าบาทแล้ว อย่าไปหวั่นนะ อย่าไปหวั่นนะเพื่อน ก็คือแบบเอาทุนมาแค่66 บาทเองเพื่อนนะ อย่าไปหวั่นนะ สุดยอด เป็นไง ซื้อฟรี bet 10ด้วยมึงมาแน่ กูว่าแตกหมื่นเอาไหมวันนี้เพื่อนๆ ก็น้องๆหนูๆคนไหนที่ชมคลิปผมอยู่นะ ถ้าอายุต่ำกว่า18 ปีนะ ถ้า15 16 17 ไม่แนะนำนะเพื่อน ไม่แนะนำไม่เล่นหรือทำตามไปเด็ดขาดนะ ก็ดูเพื่อความสนุกสนานพอนะ เรายังหาตังค์เองไม่ได้นะ ก็อย่า เดี๋ยวมันจะไปเดือดร้อนใครคนอื่นเขานะเพื่อนนะ ก็หรือเพื่อนๆคนไหนที่พี่ๆคนไหนที่อยากผมเล่นเกมอะไรนะ ทุนเท่าไหร่ก็ลองขอเข้ามาดูได้นะเพื่อน ถ้าเกิดตรงกับเวลา ที่ผมเห็น Bonus Time แล้วก็เห็นเม้นก็จะเล่นให้ดูนะเพื่อน และดอกสุดท้ายยังไงเบิ้มเข้ามาสวยงามคูณ3เหรอ คูณยังไงต่อสวยงาม และมาต่อ140กว่าบาท และอู้ มันมาดอกสุดท้ายหวานเพื่อน มันมาดอกสุดท้ายว่ะไอ้ช้างอะ เศรษฐีใหม่นะวันนี้ ทุนแค่66 บาท เป็นไง ได้มา957 บาทเป็นไงซื้อฟรีไปเท่าไหร่ ซื้อฟรีไป750โอ้โหแต่มันก็ได้กำไรมานิดหน่อยเองนะเพื่อนแต่ตอนนี้ได้กันมา 1,700 กว่าบาทนะเอาทุนมาแค่66 บาทเท่านั้นเองนะเพื่อนมาก็ bet 8แล้วกันนะเพื่อน มาขอสัก30หมุนไปเพื่อนๆแบบปิดเทอร์โบนะ แบบปิดเทอร์โบไปเลยนะเพื่อนอย่าไปหวั่นอย่าไปเว่นนะเพื่อน57 บาทแล้วดอกนี้ไงโอ้โหสวยไงมาลามแปด มาหน่อย63 บาทนั้นเพื่อนยังได้เรื่องอยู่นะ ยังได้เรื่องอยู่นะมันไม่ใช่แบบว่าหายไปเลยนะ ก็พี่ๆคนไหนที่เข้ามาชมคลิปผมแล้วนะก็กดไลค์ก็กด Subscribe หน่อยนะพี่ๆก็ดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะน้องๆน้องๆที่อายุต่ำกว่า18แล้วก็17 16 15 14นะก็ดูเพื่อความสนุกสนานพอนะ ก็ พูดได้เท่านี้แหละ แต่ถ้าเกิดใครทำงานเองแล้วหาเงินเองแล้วถ้าเกิดใครอยากลองเล่นก็ตามสบายครับโอเคนะ ก็ ถ้าเกิดเข้ากลุ่มมนต์นามันก็บวกแน่นอนนะเพื่อน บวก 100% นั้นเพื่อนเติมเข้ามา300หรือ400 บาทก็แล้วแต่นะแต่300 บาท จะดีกว่านั้นเพื่อนได้เข้ากลุ่มมนต์นาอ่ะสุฝาก300 บาทขึ้นไป ตั้งแต่300 บาทขึ้นไปจะได้เข้ากลุ่มวัฒนธรรมถาวรนะเพื่อน แล้วมันเงียบประวานเพื่อน มันเงียบหรือเปล่าวะเนี่ย สวยงามแล้วยังไงต่อ แล้วยังไงต่อมาดิ ก็มาดิครับน้องๆ3 บาทและดอกนี้ยังไง1 บาท 60 สตางค์และคิวมาต่อ3 บาทครับพี่น้อง เฮ้ยจริงๆแล้วผมไม่อยากพูดเยอะกิน มันทำไม่ได้หวานเพื่อน อ่ะ ผม อาจจะพูดเป็นนิดๆหน่อยๆนะมันนะกันเพื่อนๆนะ เดี๋ยวพี่ๆคนนั้นที่เขาเม้นมาเขาจะรำคาญเอานะ ก็ถ้าเกิดใครที่ ชื่นชอบคลิปผมนะก็กดไลค์ก็กด Subscribe กดแชร์ผมหน่อยนะเพื่อน มาขออีกสัก50หมุนแล้วก็เปิดเทอร์โบไปเลยสิครับพี่ๆนะกำไรตอนนี้มา 1,700 อยู่นะอย่าไปหวั่น อย่าไปหวั่น นะ อ่ะ อีฝั่งของได้คนตรง เธอที่ใจ โอ้ย เอาเพื่อนผมเงียบไปสักพักนึงเนี่ยเพื่อนเพื่อนมันว่าแปลกปะมันก็แบบว่าเหงาเนาะเพื่อนเนาะ ก็ เอาจริงๆแล้วผมก็อยากพูดเรื่อยๆแหละนะแต่ว่า มีพี่คนหนึ่งเขาไม่ค่อยโอเคนะผมก็ เดี๋ยวจะลองปรับให้สัก 4-5 คลิปนั้นเพื่อนแต่ถ้าเกิดพี่คนนั้นมาเห็นก็ถ้าเกิด พูดน้อย ถ้าเกิดคิดว่าดีก็คอมเมนต์บอกมาหน่อยหรือเพื่อนๆก็ถ้าดูอยู่ก็คอมเมนต์บอกมาหน่อยว่าพูดน้อยหรือพูดมากจะดีกว่านะเพื่อน นะผมก็ จริงๆแล้วชอบพูด <laughs> เอาอีกสักไม้ปะล่ะ เอาอีกสักไม้ปะล่ะเพื่อน600ไปดีเลยเนี่ยมา ลอง bet 7ปะ bet 9เพื่อน bet 9จะเท่าไหร่อ่ะ bet 9 7โอ้โหไม่พอว่ะอ่ะขอกด เดี๋ยวเพื่อมันจะขึ้นให้นะ นี่ไงสวยงามเท่าไหร่วะ675อ่ะไป675หาก่อนอีก75 บาท สวยงามมาแล้วต่อดิ นี่แหละได้แล้วจ้าได้แล้วจ้าดอกนี้แหละและสวยงามมาเลยกูซื้อแล้ว เพื่อนมาไม่ได้หวั่นอยู่แล้วมานะ ซื้อไปเลยอย่าไปหวั่นวันนี้กูจะเป็นเศรษฐีนะพี่ๆอ๋อ แล้วมาดิสวยงาม54 บาทแล้วดอกนี้ยังไงต่อ ยังไงต่อ เงียบเก็บเงียบเก็บเงียบเก็บมาหน่อย มาดิ13 บาทนะเพื่อน มา194 บาทเพื่อนเป็นไง เป็นไงครับพี่ๆ ยอดมา207 บาทนะจ๊ะ นะจ๊ะพ่อมึงสิ ฮันนี่ ฮันนี่หรือจะเอา เดี๋ยวกูก็มุดลงน้ำแล้ว มีเรือดำ <coughs> พูดถึงเขาทีไร ของแม่งแรงจริงๆนะเพื่อน กูมีอุ้ยคูณ24เพื่อน518 บาท กำไรแล้วจ้า กำไรแล้วจ้าเฉพาะของมันแรงจริงเรือดำน้ำอ่ะเพื่อนนะ 704 บาทนะดอกนี้ มาดิ ได้อยู่นั้นเพื่อนดอกสุดท้ายยังไง โอ้โห984 บาทนะจ๊ะ ซื้อมา675 บาท ก็ได้กำไรมานิดหน่อย มาเพื่อน ไหนวะ bet 8อะ bet 8ไปหนึ่งที แล้วก็ bet 10 bet 10ขอสัก10ทีนะเพื่อน bet 10ขอสัก10ทีนะ ขอสัก10ทีอย่าไปวนอย่าไปวนนะ อีกฝั่งของฟ้าฉัน อ่ะ ผมขอ bet 80สัก5ไม้ไป1 2 3 4 5 1 2 3 4 1,600 บาทเป็นไง มาอีสวยงามแล้วดอกนี้ บางมาจ๋าบางจ๋า 1,900 บาท และกัญนิชาต้องมาและดอกนี้ 17,000 บาทโอ้โห เพื่อนๆเป็นไงเป็นไงและไหลไม่หยุดและไหลไม่หยุดครับพี่น้องดอกนี้ดอกเดียว bet 8ใส่เป็นไงวันนี้ผมจะเป็นเศรษฐีนะเป็นสิวันนี้ไอ้ช้างแม่งบวกว่ะ ก็เพื่อนๆคนไหนที่อยากรู้เปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมแล้วก็เวลานะก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะก็ลองทักไปถามก็ดูนะเพื่อน ก็ จะมีเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมแล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอยู่ในกลุ่มคอยส่งเกมแตกมาให้เราดูหลากหลายเกมเลยนะ ก็ประมาณนี้นะเพื่อนได้กำไรมา 23,800 กว่าบาทนะก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนละกันก็สวัสดีทุกคนด้วยนะบ๊ายบาย แบ๊